าการตั้งใจสํารวมใจข้งทนให้แน่วแน่การสํารวมใจนี่เนี่ยเป็นความดีเพราะตั้งแตกไหนตะไรมาเราไม่เคยสํารวมใจให้แน่วแน่มีแต่ปล่อยใจให้เลื่อนลอยไปมันจึงเป็นใจที่ไม่สงบระง,งับ ไม่หนักแน่นเหตุด่างนั้นกิเลสมันจึงรบก,กวนเอาได้ตาเห็นรูปก็เคยดความวามหนัดยินดีในรูปนั้นหูได้เพียงเสียงจมูกได้สูดกลิ่นลิ้นได้รับรสกายได้ถูกต้องสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็กำหนัดยินดีไปในสัมผัสนั่นนั้น นี่ใจที่มันเลื่อนลอยใจไม่เข้มแข็งไม่ตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมมันย่อมวันไหวไปทมอำนาจแห่งราคะโทสะโมหะได้ง่ายดังนั้นมันถึงเป็นทุกข์คนเรานะ่ะเมื่อใจวันไหวแล้วมันก็เป็นทุกข์แหละเป็นทุกข์ไม่เป็นทุกข์เราเฝ่า ต้องไปแสวงหา嘛นี่การแสวงหานั้นไม่ใช่มันได้มาง่ายๆไอ้สิ่งที่ตนชอบใจมันก็มีคนอื่นชอบอยู่ด้วยต่างคนก็แย่งกันกระึงเกิดประหรัตประหารกันขึ้นไปถึงทึงความฉิบหายลงไปอันมูนี้ได้ชื่อว่าเป็นสิ่งที่ควรคิด ควรพิจารณาพระพุทธเจ้าทรงเปรียบกรรมคุณนี้ไว้เหมือนอยังซากศพของสัตว์ที่ตายลงแล้วเขาเอาทิ้งไว้บนดินบรรดาพวกแรลงกาสูนักสุนักกิ้งจอกก็ยื้อแย่งกันกิน ตัวใดมีกำลังเหนือกว่าัวนั้นตัวนั้นก็ได้กินมากกว่าตัวใดมีกำลังน้อยก็ถูกเพื่อนคมเห็งเอาได้กินแต่น้อยกว่าจะได้กินก็แสนยากแสนลำบากนี่ข้ออุปมานี่ฉันใดก็อย่างนั้นนะผู้บริโภคกรรมคุณทั้งหลายไม่ใ,ใช่มันจะราบลื่นไปทั้งหมด มันเกิดอุปสรรคขัดข้องมาบางอย่างมันก็ทำให้จิตใจนี่นะอ่อนแอท้อแท้เลื่อนลอยไปตามกิเลสนั่นนั่นมันจึงได้ประสบแต่ความทุกข์ผู้รู้เหตุปัจจัยมันอย่างนี้แล้วก็ต้องมาละที่เหตุไม่ใช่ไปละที่ผล ละที่เหตุคือความยินดีความพอใจในรูปเป็นต้นดังกล่าวมานั่นเละถ้าละความพอใจเสียได้ราคะตันหามันก็สงบลงละความไม่พออกพอใจเสียได้ความโกรธความมาบาทมันก็สงบลงละความหลงความเมาเสียได้ ความรู้ความฉลาดก็เกิดขึ้นในใจรู้ความจริงของสังขารร่างกายนี่เป็นอย่างไรก็ตามรู้ตามเห็นอย่างนั้นพระองค์เปรียบเทียบไว้มีอยู่มากมายเพราะบางคนมันก็มองไม่เห็นความจริงของร่างกายนี้ มีบุรุษผู้หนึ่งเดินทางไปไปเจอบ้านหลังหนึ่งเมื่อเปิดประตูเข้าไปดูว่างเปล่าบ้านหลังนั้นไม่มีสมบัติอะไรเหลืออยู่แม้แต่น้อยเดียวแต่บ้านหลังนั้นมีหน้าต่างอยู่เก้าป่อง มีประตูอยู่ทางเข้าทางหนึ่งเก้าป่องได้แก่ทวารทางเก้านั่นเองประตูนั้นได้แก่ปากนี้แหละจิตใจมันก็เข้าออกเข้าออกอยู่นี้เองนะการที่มองเข้าไปในเรือนหลังนั้นเห็นมันว่างไม่มีผู้มีคนไม่มีสมบัติอะไรเปรียบได้โยคาวจรเจ้าทั้งหลาย จเจริญสมาธิทำใจสงบเนื้อม,มาเพ่งดูร่างกายอันนี้เห็นแต่ของว่างของเปล่าจากสัตว์จากบุคคลไม่มีตัวตนอยู่ที่ไหนเลยสักหน่อยเดียวอันนั้นก็ธาตุดินนี่ก็ธาตุน้ำนั่นก็ธาตุไฟนั่นก็ธาตุลมอันช่องว่างต่างๆเช่นช่องหูช่องจมูกเป็นตน้น เหล่านี้ก็เป็นอากาศธาตุช่องว่างอันนั้นนะก็เป็นอากาศธาตุความรู้สึกทั่วร่างกายสังขารนี่ก็เป็นวิญญาณธาตุทุกอย่างมีแต่เภาะว่าธาตุทั้งนั้น,นเมื่อเราเพ่งดูด้วยปัญญาก็จะเห็นว่าไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลอยู่ในนี้เลย แต่คนส่วนมากมันไม่ต้องไม่มันขาดความเพียรมันไม่พยายามเพ่งดูัวเมาประมาทอย่างว่านั่นแหละไม่ไดเเ้เพ่งดูความจริงของร่างกายเพราะเหตุนั้นมันจึงติดจึงคล่องอยู่ในร่างกายนี้มันจึงไม่ภาคเพียรพยายามปรงวาง เมื่อมันยึดมันอยู่ในร่างกายอันนี้เป็นตัวเป็นตนเป็นของตนแล้วมันก็เกิดกิเลสพันหา้าตัณหาร้อยแปดขึ้นมาในใจเพราะมันอยากให้ร่างกายนี้ยังอยู่ยั่งยืนนานอยากให้ร่างกายนี้ได้สัมผัสกินของอ่อนนุ่มนิ่มของสนุกสน,นานสนารพัดแหละ ไอ้ความอยากเนี่ยมันอยากให้ร่างกายนี่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อยู่อย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นมันถึงมีความทุกข์นั่นแหละเพราะความอยากเนี่ยเป็นมูลเหตุผู้ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ต้องรู้อย่าปล่อยให้จิตใจมันหลงไหลไปตามสิ่งที่ไม่เป็นสาระแก่นสารนั้น ทั้งนี้ก็ต้องพิจารณาบ่อยๆนะถ้าไม่พิจารณาบ่อยมันก็หลงอเป็นง้นด,ดังนั้นให้พิจารณาบ่อยๆบหุรีกะโตพิจารณาให้มากทำให้มากก็จะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความเห็นจริงเพื่อความหลุดพน้น เพื่อความสิ้นไปแห่งราคะโดยประการทั้งปวงนี่มันตามพุทธภาสิตนี้บุคคลจะสิ้นจากทุกข์จะละเหตุแห่งทุกข์ได้ก็เพราะความเพียรความพยายามเมื่อมองเห็นว่ากิเลสนี่มันไม่ใช่ของดีมันรบควรจิตใจใเป็นทุกข์เดือดร้อน ไปในสงสารไม่มีสิ้นสุดถ้าผู้ใดยังยอมเป็นท่าแห่งตัญหาอยู่ตราบใดผู้นั้นก็ยอมเวกเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้เป็นวงกลมอ่ะทุกแล้วทุกอีกอยู่อย่างนั้นแหละหาความสุขไม่ได้เลยเหตุที่คนเราจะยอมทุกข์ก็เพราะตัญหานั่นแหละมันยอมใจ มันให้เกิดความกระดายินดีอย่างแรงกล้าขึ้นมาแล้วมันยอมทุกสิ่งทุกอย่างเลยวันนี้ทุกอย่างไงก็แล้วแต่มันนั่นแหละบ,บคุคคนปล่อยตัณหาครอมงามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยแม่รู้อยู่ว่าทางนี้เป็นทางไปสู่ทุกอย่างนี้มันก็ไม่ไม่หยุดมันก็ยอมจะไปตกทุกข์ได้ยากลำบากอย่างไรก็ยอม นี่แหละบุคคลผู้เป็นทาสแห่งตัณหาอมันจึงได้ไปแออัดกันอยู่ในนรกเหมือนกับข้าวสารยัดไทยยันเป็นอย่างนั้นชีวิตของมนุษย์ผู้ยังตกเป็นทาสแห่งกิเลสตัณหาอยู่เนี่ยบางคราวทําดีครบนักปลาร์ดบัณฑิตไปเพียรละความชั่ว ออกจากตัวให้ได้ทำความดีให้เกิดให้มีขึ้นในตนกรรมบุญกรรมนั้นก็ให้ผลให้ไปเกิดที่สุขสบายก็ได้รับความสุขสบายไปช่วงระยะหนึ่งแต่ความสบายอันนั้นไม่ไมแน่นอนเมื่อหมดเหตุหมดเหตุปัจจัยของมันแล้วมันก็ดับไปความทุกข์ก็เกิดมาแทน อย่างนี้แล้วนักปราชญ์ทั้งหลายท่านจึงไม่คล่องอยู่ในความสุขทั่วคราวมุ่งสแสวงหาสันติสุขอันเป็นความสุขที่เกิดจากความสมงบระงับกี่ลหลตัณหาน้อยใหญ่ทางปวงอันนั้นเป็นความสุขบ,บริสุทธิ์สดใสจริงๆเป็นความสุขที่ไม่เจออยู่ด้วยทุกข์ ดังนั้นพุทธคุณษัต์ทั้งหลายควรแสวงหาความสุขอันไม่ได้เจืออยู่ด้วยทุกข์นั่นแหละมันจะเป็นความสุขล้วน,วนมันไม่ได้มีความเศร้าใจในภายหลังบุคคลติดอยู่ในความสุขชั่วคราวเวลาสิ่งที่ให้เกิดความสุขนั้นมันวิบัติไป ไม่ได้สมหวังความสุขนั้นมันก็หายไปความทุกข์ก็เกิดขึ้นมาแทนเป็นอยู่อย่างนี้แหละชีวิตของบุตุชนคนผู้หนาไปด้วยกิเลสตัณหาควรจะตื่นตัวกันไม่ใช่ว่าเราจะกลับจิตใจไม่ได้แม้ว่าผู้จะตกไปอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสตัณหามาก่อน เมื่อได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วรู้ตัวก,ก็ยังไม่สายเกินไปยังมีหนทางที่จะต้องฝึก,กจิตใจนี่ให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดีได้อยู่เพราะว่าเมื่อลมหายใจยังมีอยู่มันก็มีความคิดความนึกได้มีการกระทำ ทุกสิ่งทุกอย่างได้อยู่การทำความดีน่ะถ้ารมมหายใจหมดเมื่อใดนะ่ะมันถึงไม่ได้ทำต้องให้ตั้งใจลงอย่างนี้ทุกคนเมื่อเราตั้งใจให้ถูกต้องตามทํานองครองธรรมเหมือนก็เป็นไปเพื่อความสุขความสบายเป็นความสุขอันสดใสไม่อิงอาศัยสิ่งใด ในโลกนนในรายการที่พระพุทธเจ้าสอนให้ฝึกเจริญสมถะวิปัสนาก็เพื่อสอนจิตนี่แหละให้เห็นโทษแห่งขันห้าให้ปรงให้วางขันห้าจิตนี้มันมันถูกพันอยู่กับขันห้าน,นี่มานานเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีปัญญาเสียบแหลมจริงๆ มาสอนจิตนี่มันก็ไม่เห็นโทษเห่งขันธ์หน้าอย่างที่ว่ามานเนหละมันก็ไม่ยอมปรงไม่ยอมวางบางคนนะถ้าได้ฟังเทศเรื่องขันธ์หน้าเรื่องปล่อยวางขันธ์หน้าน้วลุกหนีเลยไม่ชอบใจนั่นไม่สนใจเลยโดยมันมองเห็นว่า ้าปล่อยถ้าวางขันห้านี้แล้วจะไปอิงอาศัยสิ่งใดมันถึงจะมีความสุขได้มองไม่เห็นทางเหตุนั้นแหละถึงไม่สนใจฟังเลยโ้สนใจในการปฏิบัติเพื่อรู้แจ้งขันห้าอันนี้แสดงว่าผู้นั้นฟังธรรมเข้าใจธรรมเข้าใจธรรมะเมื่อเข้าใจแล้วลงมือทำเลย พอทุกสิ่งทุกอย่างยอมสำเร็จด้วยการกระทาไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วมันสำเร็จไปเองไม่ใช่มันสำเร็จได้ด้วยการกระทาอุบายแยบคายในใจส่วนร่างกายนี่มันไม่รู้อะไรหรอกไม่สนใจอะไรเพราะมันเป็นแต่เพียงสภาวธาตุเท่านั้นจิตใจนี่แหละจะเป็นผู้ ละกิเลสก็ดีเป็นผู้รู้เท่าขันหน้าตามเป็นจริงก็ดีประจิตด,ดวงเดี้ยวนี่แหละความรู้สึกนึกคิดนี่แหละดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ฝึกให้ฝึกใจให้มันตั้งมัน่นแล้วเกิดปัญญาแล้วมันจะมองไปตามสภาพความเป็นจริงได้ถ้าใจยังวอกแวกวันไว้ไปตามอำนาจของกิเลสอยู่ กิเลสมันจะบันดาลไม่ให้ทวนกระแสจิตเข้ามาภายในมาเพ่งดูร่างกายสังขารน,นี่กิเลสมันจะกันท่าไว้เลยมีแต่มันเปลอะมันจูงใจให้เพลินไปตามกระแสของโลกอยู่อย่างนั้นวันหนึ่งคือหนึ่งมันสวนลึกมาถึงร่างกายนี้แทบจะไม่มีเลย หรือวันหนึ่งคืนหนึ่งอันจะเอาสติเข้ามากรวดการดูจิตความคิดความนึกของตนอันนี้มันก็ไม่ค่อยมีเรียกว่าปล่อยตนให้อยู่ตามยถากรรมเมื่อเป็นเช่นนี้มันจะหลุดพ้นจากขันห้าไปได้อย่างไรขันห้านี้อ,อุปมาเหมือนยังกรงขังนกกระทาหรือนกเขา นกกระทากับนกเขานมีนิสัยต่างกันนกเขานั้นได้กินอาหารดีแล้วก็มีตั้งแต่ร้องลํำทำเพลงให้เจ้าของฟังหรือไม่นินเซนก็น,นอนเฉยอยู่ไม่ขวนขอยว่าจะออกจากกรงนั้นเลยส่วนนกกระทานั้นน่ะถึงแม้ใครจะจับมาเลี้ยงให้อยู่ดีกินดี ร่วงม,มาแล้วเป็นหลายปีก็าตามแต่มันกินอิ่มแล้วมันก็วนเวียนที่จะออกจากกรงอยู่อย่างนั้นแหละไม่ถอยพอมันเห็นตากรงนั้นหลวมตัวมันเมื่อใดมันก็บินหนีเมื่อนั้นอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละคนเรามีปัญญาทั้งหลายเมื่อได้ภาวนาเข้า ใจสงบแล้วมองเห็นขันห้านี่เป็นของไม่เที่ยงไม่ยังยืนเป็นของคับแคบทำให้อึดอัดใจมากกันมาอาศัยอยู่ในขันหานี้นะนักปราชทางหลายท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้จึงได้ทำความเพียรทวนกระแสจิตเข้ามาภายในมาเพ่งพิจารณาดูขันหานี่ มันเที่ยงหรือไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์หรือมันเป็นสุขมันเป็นของเราหรือไม่ใช่ของเราเพ่งดูอยู่อย่างนั้นเขียงโยบางคนก็รู้ได้แหละตามตำราแล้วก็รู้ได้นั่นแหละรู้แต่ภายนอกภายในจิตใจยังไม่รับรู้ ต่อเมื่อน้อมจิตเข้าไปมันสงบระง,งับลงไปเป็นหนึ่งแล้วจึงใช้ปัญญาหยิบจกขันธ์นั้นมาพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงเมื่อปัญญามันสอดส่องมองเห็นอย่างนั้นแล้วจิตก็เห็นด้วยจึงได้เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายแล้วก็พิจารณาเหถึงเหตุถึงผลของขันธ์ห้า มันเกิดมาได้อย่างไรเมื่อพิจารณาไปก็เห็นเหตุเห็นปัจจัยเห็นว่าบุญและบาปเลยนำมาตกแต่งให้เกิดเป็นขันห้าขึ้นอันเป็นขันห้าของเป็นมนุษย์นี่เป็นบุญอันนี้นะไม่ใช่บาปแต่ว่าบางคนก็มีบาปติดตามมาอย่างเคยพูดให้ฟังบ่อยๆทำให้เกิดขึ้นมาแล้วพิกลพิการเมืองต่างหน้า นั่นแหละเรียกว่าบาปมันตามมาตกแต่งให้ขันบุญตกแต่งให้นั้นสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกอย่างไม่ผิดปกติก็เราเห็นกันอยู่ดาดตื่นอย่างนี้แหละนักปราชญ์ทั้งหลายท่านภาวนาพิจารณาเห็นขันห้าโดยความเป็นของไม่เที่ยงโดยความเป็นทุกข์โดยความเป็นอนัตตาโดยความเป็นของไม่สวยไม่งาม มีกลิ่นก็เหม็นมีสีก็ไม่งามมีสันฐานคือรูปร่างก็ไม่น่ารักใครพึงใจเหล่านี้แหละปัญญามันย่อมมองเห็นได้ชัดๆเลยแม้จะได้สัมผัสก็สัมผัสเป็นที่ไม่น่ายินดีพอใจพอเดี๋ยวก็สัมผัสร้อนเดี๋ยวก็สัมผัสสัมผัสกับความหนาวเดี๋ยวก็สัมผัสกับความเจ็บปวด อวัยวะตรงโน้นตรงนี้เอาต้องบีบต้องนวดต้องหายามาทาต้องรับประทานยาเข้าไปตามหมอสั่งบางทีมันก็สงบระงับไปได้ถ้ายามันแรงแรงกั่วโรคมันก็ทำให้โรคนั้นสงบไปถ้าโรคมันมีกำลังกล้ากั่วยายาก็ทำอะไรไม่ได้มันก็ไม่หาย มันเป็นอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นนะอย่าไปโอนแอเมื่อผู้มีศรัทธ,ธาแล้วตั้งใจฝึกตนให้เป็นไปตามคำสอนของพระเจ้าดังพรณนามานี้นะแล้วเราก็จะหลุดพ้นจากทุกภายในวตาสงสารได้โดยไม่ท่องเที่ยวอยู่ได้นาน